สวัสดีครับทากะครับ
สวัสดีค่ะจังค่ะ
Omiyage JAPAN
ให้
วันนี้ทากะเอจังเข้ามาร้านมาครับอยากซื้ออะไรนะวันนี้เอจังครับ
อยากซื้อที่นอนให้นาโตเอาไปเที่ยวครับ
ตอนเที่ยวนะเราพักโรงแรมที่นาโตจังพักได้แต่ว่าถ้านาโตจังกลับที่ไหนนะก็เราเสียเงินด้วยก็เลยเรามาซื้อวันนี้วันนี้คือบ้านนาโตครับเวลากลางคืนนอนนาโตนอนอยู่ในนี้ก็จะเขาไม่ดูนาโตは เอส เอ็ม เอล อะไรนะ
อันนี้ L ไหม อันใหญ่สุด
อันนี้ L แล้วก็อันนี้ S
อันนี้เล็ก S
あったあったเอจังอันนี้ middle
อืม
แล้วก็อันนี้
ไม่เข้า มัน
はいเลือกยังครับเอจัง
เอาได้แล้ว
อืม
ไซส์ M พอ
M เนาะ
ลองให้นาโตะเข้าไปแล้ว
อืมนี่
ไซส์ M
อืม
อันนี้
と
แล้วก็ถุงเก็บอึ
これこれ
แล้วก็ขนมถุงนึงค่ะของนาโตะ
ขนมเนื้อ
เนื้อชีส
โอเคโอเคโอเค
ไปจ่ายตังค์
โอ้ยเราอูบากุนอูบาสำหรับนาโตทั้งหมดไปเลยはい、来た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 。はい、来た、納豆ちゃんです。
โอเค เดี๋ยวเราจะไปตัดผมเลยนะ
はい。ผมยาวแล้ว
ครับ
見てไม่สวยเร็วใช่ไหม
อืม
อืมเร็วแต่นะเร็วแต่タカนะ
อืม
タカก็เร็วแต่คนทำ
อ่า
<laughs>
ใช่
อืมโอเคタカไปนะ
โอเค
อืมหรือว่าเป็นแบบไหนครับ
อ่า
よっしゃ行きましょう。
ใช่
はい。
นะจัง คุณพ่อจะรอไหมนะจัง
なっちゃん、パパ行ってくるわ。ตัดผมนะ
เอ้
キス。
ยมาแล้วค่ะทุกคน โอ้โหอือหือ
どうですかどうですか高さいワックスด้วย
เหรอ เอาข้างหลังชี้นิดนึ
ใช่ไหม
ง
แล้วก็แบบนี้ครับ
เออเฮอ
どんな感じโอ้โห
ข้างหลังชี้อันนึงอ่ะ
うん。え、パパどんな感じ？
หล่อเลยพ่อหล่อเลย
あ、いや。キスはキス、キス、キス。おやつあげる。キスはキス。んキス、キス。 <laughs> キスは
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
はいต่อไปเราจะทำอะไรจ้ะ
หิวข้าวแล้วตอนนี้บ่ายโมงเดี๋ยวเราจะสั่งอาหารให้
ครับ
Uber มาส่ง
อืม
ให้เอกับทากะที่บ้านบ้าง เราจะเป็นคนสั่งอาหารเอาอย่างนี้ดีกว่า
โอ้ ลูกค้า
เออ เราจะเป็นลูกค้าถูกต้องนะคะเราจะเป็นลูกค้า
อ๋อ
Uber บ้างนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการสั่งนะคะ แล้วก็สั่งอะไรใช้เวลานานไหม แล้วอาหารที่มาส่งเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
โอ้รีวิวเลยใช่ไหมโอเคครับเลือกเมนูยัง
เลือกแล
โอเค้บอกมาที่หลังนะบอกมาที่หลัง
ว โอเคปะกลับบ้านกัน
よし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 
โอเค ตอนนี้เอกับทากานะคะ ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว
はい
แล้วเรากำลังจะสั่งอาหารกันนะ
ครับ
อยากจะบอกว่าเมื่ออาทิตย์ก่อน
อืม
ได้รับบัตรอันนี้ค่ะ
ใช่ครับ
อยู่ในตู้ไปรษณีย์นะคะ เป็น Uber Eats
อืม
ลดราคา
อืม
สองพัน เยนสำหรับคนกินครั้งแรกเหรอทากะ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วเขารู้ได้ไงว่าเรากินครั้งแรก
เพราะว่าติดบนโทรศัพท์ก็เลยแค่คันเดียว
อ๋อ
คันที่สองไม่ได้แล้วนะก็เอจันคันถ้ากะคันหนึ่งเอจันคันหนึ่งได้
อ๋อ
อืม เขียนว่าลดราคาที่สุดสองพันนะ
อ่ะ มากสุดแล้ว สองพัน <laughs> โอเค
そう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 อืมอืม
วันนี้นะคะ เอก็เลยมีเงินคูปอง สองพัน เยนแล้ว
よし
แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะสั่ง
อืม
เดี๋ยวมาดูวิธีการสั่งกันนะคะ
โอเคครับ
อืม
えっとねタカログインแล้ว
อืม
แล้วก็ติดที่อาศัยที่นี่แล้วครับ
อืม
มีราเมน เค เอฟ ซี ก็มีจ้ะ
อืม
สุกิยะ吉野家รู้จักไหม
อืม
แล้วก็โอโชอาหารจีนครับวันนี้อาจารย์จะสั่งอะไรครับ
คือเออยากกินอาหารอินเดียนะ
อ่ะอินเดียนะ
ค่ะ
โอเคโอเคถ้ากหาอินเดียให้มีครับที่นี่อินเดีย
อืม
อินโดคาเรก็ลุยยี่สิบเก้าร้านอาหาร
อืม
ข้างบนที่สุดชื่อดารุมาสระเราคุยไปรับ
อืม
ดีไหมครับ
อืม
โอเคครับประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบห้านาทีมา
ครึ่งชั่วโมงเขาบอก
อืมอืมอืม
<laughs>
เอ่อมีเมนูว่าต้องเลือกแกงกะหรี่ครับอาจารย์
ไก่
ใช่ garlic chicken หรือว่า chicken ธรรมดา vegetable คีมาหรือว่าโฮเลโซ
ไก่ธรรมดา
ไก่ธรรมดานะโอเคครับไก่ธรรมดาเลือกเผ็ดได้ครับ
เผ็ด
หวานธรรมดาเผ็ด
เผ็ด เผ็ด
เผ็ดนะ
จ้ะ
โอเคแล้วก็ถ้าเพิ่มร้อยห้าสิบเยนสั่งน้ำได้ด้วย
เหรอ
เอาไหมครับ
กว่าจะมาถึงไม่เอา
ไม่เอานะไม่เอานะโอเคครับแล้วก็ขนมปังนั่งรสเลือกได้ครับ
อืม
ธรรมดา garlic มะพร้าวเนยน้ำผึ้งชีส
ธรรมดา
ธรรมดาคือไม่เพิ่มราคา
<laughs>
เพราะว่าน้ำผึ้งเพิ่มร้อยห้าสิบเยน
อืม
โอเคนะสำหรับเอจังพอไหม
อืม
โอเคนะหนึ่งพันเยนใส่ตะกร้าครับอันที่สองสำหรับตะกะงั้นตะกะ garlic chicken curry ได้ไหมครับ
อืม
อ่ะหรือว่าคีมาดีกว่านะ โอเคครับถ้ากาเลือกคีมาคาริ
อืมอยากอยากเอาไก่ด้วย
อืม ไก่มีสองรสนะ สามร้อยเยนใส่ ดูเอจังสุดยอดมาก เป็น เราสั่งสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหม
อืม
โปรโมชั่นนี่สองพันลบสองร้อยลบเอจัง จริงๆเราต้องจ่ายแค่หนึ่งพันยี่สิบห้าเยน
อ๋อ
ว้าวเลย
<laughs>
กงกินก็ว้าวเลย
อันนี้รวมค่าส่งแล้วเหรอทคะ
รวมทั้งหมด
แล้วถ้ากะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าจ่ายอะไรคะ
เงินสด
เหรอ
อืม
แล้วเวลาสั่งเราเลือกได้ใช่ไหมว่าเงินสดหรือเครดิตหรือยังไง
จ่ายได้ครับอ่าเลือกได้ครับ
เลือกจากในแอปอะเหรอ
อืมใช่ครับ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์จักรยานน่าจะเลือกไม่ได้
อ๋อ
โอ้ยวันนี้แค่สามร้อยบาทกินได้จ้ะ
อืม ก็คือจากสามพันเยนเอกับทากะจ่ายแค่หนึ่งพันเยนนะคะ
โอ้โอเคนะจะสั่งเลยแล้ว รอของครับรออาหารมาครับ
อืม
กุนเทียมเรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งพัน ยี่สิบห้าเยนครับ รออาหารอยู่นะรออยู่นะ
เฮ้ยน่ารักอะทากะ
มาเร็ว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 
<laughs> เป็นจักรยานเหรอ
ใช่ครับใช่ครับเป็นจักรยาน
ให้ดูดิ
ขยับไหมขยับไหมเห็นไหม
อ๋อ อืม โอเค
เร็ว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 
ก็เลยนะคะทุกคนเวลารับอาหารเอจะ ไม่ได้ให้ดูหน้าคนส่งนะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัย ก็ เดี๋ยวเรา จะไม่ถ่ายหน้าคนส่งนะ เขามาถนนใกล้เขารู้ทางลัดจะดีดูแผนที่เอา
เพราะว่าเขาคุยสองสามพันห้าร้อยกว่าครั้ง
อ๋อ professional เลยเหรอ
อืม
<laughs>
สุดยอด
ก็เลยเวลาที่เอทำ Uber นะคะ คนที่ รออาหารก็จะรู้ว่า คือมันจะเห็น account นะคะ เอให้ดูไม่ได้นะ แต่ว่ามันจะเห็นหน้าคนส่งว่าเป็นเอจัง แล้วก็เป็นจักรยาน เขาก็จะรู้ได้ว่าเอจะมาถึงหรือยัง ก็เลยบางครั้งนะคะ ลูกค้าออกมายืนรอหน้าประตูบ้าน รอเอก็มี เพราะเขารู้ว่าเอจะถึงแล้วอะไรเงี้ย
ขยับเร็วขยับเร็ว
อืม อีกกี่นาที เฮ้ยน่ารักมากเลยค่ะ
แค่สามแค่สามแค่สาม
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปรอรับอาหารกันค่ะ
เอ๊ะ
มาแล้วนะคะทุกคน
あ、はい、ちょっとありますね。はい。はい。ありがとうございます。
นะคะริกาโตยัง
うん、なってびっくりした。
<laughs> อ่ะตัวไม่เฮาพี่เขานะลูก <laughs>
あかんあかん、そんなんやったらあかん。
นะจัง
ほら。
<laughs> นะจังสงสัย
あ、どうもありがとうございます。
อ่า
ทำกับลังงกับเรา
อืม นี่ได้จริงอ่ะทุกคน
มาแล้ว ข้างในกระเป๋าเขาแบบเรียบร้อยมากเลยจ้ะ
professional ส่งสามพันครั้ง
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
ไม่เหมือนทากาเลย
โอ้ยไอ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 ถ้า かให้ชิวๆไอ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 
<laughs> เออ
โอ้ยเรียบร้อยมากเลยจ้ะมาเร็วครับ
ไปกินข้าวกันค่ะ
よしมาเร็วครับいやー嬉しい。あ、มีพาเจ
อื ม อืม เวลาสั่งเราจะมีเลขค่ะ เหมือนเหมือนที่เอเข้าร้านอะทากะ
อืม
และเอบอกว่า ซี ยง ซี คิว คิว ใช่ไหม
อืมใช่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 สี่ยสี่คิวคิว
<laughs> เขาก็จะร้านเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่
จัดมาให้ แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย
สลัดน่ารักมาก
เซตใส่กล่องอะไรเงี้ย
ซอสเยอะกว่า
เออ เนี่ย ทุกอย่างก็จะเป็นประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่ คือร้านเนี้ยเอกับทากาเป็น Uber ใช่ไหม เป็น Uber ซัง
อืม
แล้วก็เข้าไปรับบ่อยๆอะค่ะ ก็เลยรู้ว่าแบบน่ากินเนี่ยเซตร้านเนี้ยดีอ่ะ มีข้าวข้าวหมกไก่ด้วย สีเหลือง นี
นี่คือ
่
ฮะ
คนละเซตไง
ไม่ใช่ <laughs> ちょっと待って
ฮะ เยอะใช่ไหม อ๋อ
เยอะเกินไปมาเยอะไม่ใช่ไม่ใช่
ปกติทั้งหมด เอ่อ ประมาณหนึ่งพันบาท แต่เราจ่ายแค่สามร้อยบาท
อืม
เพราะว่าเป็นลูกค้าครั้งแรกก็เลยนะคะ ถ้าใครอยู่ญี่ปุ่นแล้วเป็นลูกค้าครั้งแรกนะคะ เข้าไปที่อะไรนะเว็บ เวิลด์ ไวด์ เว็บ อะไรนะทากะ เวิลด์ ไวด์ เว็บ อะไรนะ <laughs> เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้นะคะ สมัครอะส่งอะอยากเป็นลูกค้าเข้าเว็บนี้ค่ะ
ครับ
นี
มาแล้ว
่มาแล้วค่ะ
เอจานี่เยอะเกินไป
ไม่จังหิว
ได้เหรอมาต่อจ้า
ได้ โอ้ฮันนี่
ฮันนี่ ฮันนี่
นี่ไงฮันนี่
ฮันนี่จัง
ฮันนี่จัง ถ้าเกิดจะเรียกเอว่าฮันนี่จังนะตลอด
ใช่ うわめっちゃうまそう。ร้านนี้เยอะมากจัง
คือซอสร้านนี้เอชอบอ่ะอื
まあ
ม
ไม่ไม่เอาทั้งหมดแค่นี้
ค่ะ
สุดยอดいただきます。うん。うん。
ชอบซอสอินเดียเนาะ
うん。
อร่อย
ソステロ。
อืม
うん、美味しいです。
อืม
うん。นี่อะไรนะ
โอ้ยจังกลืนน้ำลาย <laughs>
見て、ไก่นุ่มแล้วเอจัง
อืม อืม
いただきます。
はい。
うま
อร่อยไหม
い。めっちゃうまい。ありがとう、อินเดียกับคนจักรยาน
<laughs> อูเบอร์ซัง
ウーバーさんありがとう。
โออิชิ
ข้าวก็สุดยอดแล้ว
เนาะ
ไก่สุดยอดมาก ทัวร์อยู่อินเดียแล้ว มุมไบอินเดียแล้วเอจังนี่ครับถ้าชอบกินรสฮันนี่
หวานเหอะ
นี่เผ็ดใช่ไหม
อ่า
นี่หวานใช่ไหม
ครับ
คน Thai ชอบใช่ไหม
อืม
いきます。熱いで
ไม่ใช้มือเลยไฮโซ <laughs> ใช้มือสิ
ไม่ใช่เนี่ย ใช้มือเหรอ
โอ้ยน้ำผึ้งมันเหนียวอ่ะ
ใช่ไหม
อืม โอ้ยคือน้ำลาย
อืม
โด
ว้าว
โออิชิ
ว้าวเลยครับ
นี่เราสั่งเพิ่มเนาะรสเหมือนกันแหละเอว่าถ้าก็ไก่อ่ะ
อืม นี่เหมือนกันเปล่า
อืม
ไม่ไม่เขาบอกว่าอันนี้เหมือนกัน
อ๋ออันนี้ไม่เหมือน
อืมอันนี้ไม่เหมือน
อันใหญ่ไม่เหมือนอาชิมอันใหญ่สิ
อืม これタンドリーอันนี้チキンティッカ
อ๋อ
นี่タンドリーチキン
อ๋อ
อ๋อไม่เหมือนไม่เหมือน
อืม
โอ้ยเอจัง
อืม
เหมือนเหมือนปิ้งย่างไก่
ที่ Thai
ที่ Thai
เออ เหมือนข้าวหมกไก่เลยอ่ะ
น่าจะ อืม ไม่เหมือน
ไม่เหมือนใช่ไหม ชิ้นนี้ชิ้นเดียวสามร้อยเยนเนาะ
อืม
หนึ่งร้อยบาท
อืม
ชิ้นเดียวหนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วก็สองชิ้นนี้หนึ่งร้อยบาทสองชิ้นนี้ก็สองร้อยบาท
อืมอืม 美味しいけどนี่อร่อยกว่า
อืม เนาะ
うんこっちも美味しいけど
อืม
นี่ใช่ไหม
อืม
เป็นคาเรไรซ์
อืม
แล้วก็นี่ใช่ไหม อืมได้ไหม แล้วก็กินเป็นคาเรไรซ์ このうわแบบอีกระดับหนึ่ง ข้าวกับอ่าขนมปังนะ คือจักรยานนะคนมาเร็วๆได้ใช่ไหม ก็เลยแบบยังร้อนอยู่ ขอบคุณอูบามาก กินเป็นซุปได้เลย ถ้ากันนะ ขอบคุณพนักงานอูบามาก เพราะว่าเอจันตาม ถ้าคาก็บางการทำใช่ไหม คือพนักงานอูบาลำบากยังไงถ้าคารู้ ก็เลยขอบคุณมากครับ
ไอติม
อืม
อืม
ร้อน เอจันนะこれが美味しい。เอจันこのเล็กๆอันนี้อร่อย
อันนี้เหรอ
うん食べてみ
อืมเหมือนกัน
あ、そうや。美味しい。
อันนี้ไม
どうぞどうぞ食べて。こっちの方が美味しい。これもさんร้อยได้ไหม
ของยาก
ว่าพนักงานอินเดียก็ทุเรียนเร็วはい、ごちそうさまでした。
ごちそうさま
はい、อิ่มแล้วครับ
อิ่มมาก
美味しかったな。
อร่อยมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ทุกคนนะ อูเบอร์ญี่ปุ่น ถ้าคน Thai ต่างชาติมาเที่ยวญี่ปุ่นก็สั่งได้เลยครับ
อืม
ไม่ต้องพูดญี่ปุ่นด้วย
อืม
เขียนอังกฤษไปเลยที่อาศัย
ค่ะ
พนักงานจะมาส่ง
อืม
ครับก็เลยลองสั่งดีกว่าไหมครับ โอเคนะทุกคนถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ตากาเอจังและโตจังด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ภาษาอินเดียอะไรนะ
ขอบคุณเหรอ
นามาสเตนามาสเต
อ้าวเหรอ
นามาสเตครับ นามาสเตก็
นัดจังก็อิ่มแล้วเลย
นามาสเตนะโต
อุงอุงแม่อืม